เชื่อมต่อต่อมานะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ Emulator นะครับ ให้เรากด Reset Connection ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะเลือกการเชื่อมต่อแบบ Emulator นะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อแบบนี้เนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อที่เหมาะสมกับ ถ้าไม่สามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi หรือว่าผ่านตัว ยู เอส บี ได้นะครับ ก็เลือกเป็น Emulator นะครับ พอเราเลือกเป็น Emulator แล้วเนี่ย มันจะมีการติดต่อ ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์กันเองนะครับ กับตัวซอฟต์แวร์ เอ ไอ Starter ที่เราได้ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีโปรแกรมนะครับ จำลองเครื่อง Android ขึ้นมาเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งจำลองเครื่อง Android ตัวนี้นะครับ มันชื่อว่า emulator dot exe นะครับ ซึ่งจะได้มาตอนที่เราลงโปรแกรมในเครื่องคอมพิวเตอร์เรานั่นเองนะฮะ โอเค เราได้เครื่อง Android มาแล้วนะฮะก็จะมี counting นะฮะ คอยนับเวลานะครับ ว่าเมื่อไหร่ที่เครื่อง Android พร้อมทำงานนะครับ เราก็รอไปนะฮะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นะฮะ โอเคครับ เครื่อง Android พร้อมทำงานแล้ว จะสังเกตเห็นว่ามันมีแอป เอ ไอ ทู นะครับ อยู่ในเครื่องแล้วก็พร้อมรันขึ้นมาทันทีนะครับ แต่ปัญหาก็คือแอป เอ ไอ ทู ในที่แถมมากับเจ้า Emulator เนี่ยเป็นเวอร์ชันเก่าครับ เราต้องกดโอเคเพื่อให้มันอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ จะได้สามารถทำงานได้นะครับ โอเคครับ ก็พอมันไปดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับ มันก็ถามเราว่าพร้อมจะอัปเดตไหมนะครับ เราก็ got it นะฮะ พร้อมที่จะอัปเดตนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวเครื่องนะครับ มันก็จะบอกว่าเอาตัวอัปเดตมาแทนของเดิมไหมนะครับ เราก็กดโอเค แล้วก็ install ไปโอเค แล้วกด Open ขึ้นมานะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ย พอเรา Open ปั๊บเนี่ย แอป เอ ไอ ทู ในเครื่องจำลองเนี่ย มันจะยังไม่ได้เชื่อมต่อกับตัว Google Chrome นะครับ ให้เราไปที่ Connection นะครับ แล้วก็ Reset Connection นะครับ นะครับ แล้วก็ Reset ไปนะฮะ อันนี้เราก็จัดการเชื่อมต่อใหม่เป็นแบบ Emulator นะครับ Emulator โอเค นะครับ แล้วก็รอมันนิดหนึ่งนะฮะ มันก็จะสร้างเครื่องจำลองขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะครับ แต่คราวนี้มันก็จะไม่แจ้งเตือนอัปเดตแล้วนะครับ อันนี้เราก็รอนะครับ พอมันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตัวหน้าตาของตัว ยู ไอ นะครับ ใน Google Chrome นะฮะ กับในตัวของตัวเครื่องจำลองเนี่ย ก็เรียกว่าหน้าตาจะคล้ายกันเลยนะครับ แล้วก็เราก็สามารถทดลองสร้าง button text box อะไรต่างๆ ขึ้นมาดูได้นะครับ ตัวเครื่องจำลองนี้ก็จะมีหน้าตาที่คล้ายกับใน Google Chrome เลยนะครับ ก็ ทำให้เราเห็นภาพว่าตัวแอปของเราเนี่ยพัฒนาไปได้เป็นแบบไหนนะครับ ก่อนที่จะ build นะฮะ แล้วก็เอาไปใช้ในเครื่องต่างๆ จริงๆต่อไปนะครับผม อ่า ก็เหมือนกันเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปการ setup ครั้งนี้ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปตอนใช้งานกันในคลิปถัดไปครับผม ขอบคุณมากครับ